นะครับ
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ฟังก่อนรู้ก่อนช่วงเมืองลุงวันนี้
นะมาอัปเดตเรื่องราวของคนเมืองลุงครับเมืองลุงวันนี้มีการขับเคลื่อนด้านไหนอะไรยังไงครับแต่ว่าวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า ด้วยการท่องเที่ยวยั่งยืนเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะครับถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศนานาประเทศกันเยอะเลยทีเดียวนะครับหลังก่อนที่จะโควิดระบาดนะครับก็สร้างความคึกคักเรื่องของการท่องเที่ยวแต่ว่า เมื่อโควิดมาสามปีมานี้นะครับซบเซาพอสมควรครับตอนนี้คลี่คลายแล้วล่ะครับนะมีการเปิดประเทศแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนด้วยนะครับตอนนี้เป้าที่ประเทศไทยตั้งไว้นะครับสิบล้านคนก็ ทะลุเป้าแล้วล่ะครับท่านฟังครับวันนี้ครับมาดูเรื่องของมาตรการดูแลในการขับเคลื่อนนะครับ เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชนในพื้นที่นะครับนำการเขาเรียกว่าอัตลักษณ์ของคนพัทลุงครับซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆนะครับมาขับเคลื่อนวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากหัวหน้าเสรีจิตเวชครับพัฒนาการจังหวัดพัทลุงตอนนี้อยู่ในห้องส่งสดๆกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลาเหมือนเดิมนะมาเดินทางมาจากในเมืองมา
ครับผม ยินดียินดีครับผม
อำเภอศรีนครินทร์คลองลำยูงนะก็ไกลพอสมควรวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับการให้เกียรติกันอยู่ตลอดสำหรับหัวหน้าทินในแต่ละเดือนทั้งปีมีกิจกรรมอะไรเด่นๆบ้างครับที่จะ
ครับ ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวในส่วนของพชเนี่ยครับในการกระตุ้นฐานราก
เอ่อ ครับผมในเรื่องของการการส่งเสริมท่องเที่ยวในเศรษฐกิจฐานรากนะครับล่าสุดเนี่ย เราทำในเรื่องการส่งเสริมกินกุ้งสามน้ำร่วมกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีพัทลุง นะครับก็ทำในเรื่องของเทศกาลกินกุ้ง ทีนี้ก็เลยคุยกันว่าในปีนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงเราจะได้งบจากยุทธศาสตร์จังหวัดมาเนี่ย เราตั้งใจว่าจะจัดสักสิบครั้งในปีก็คือจะจะจะวนนะครับเทศกาลกินกุ้งผ่านไปแล้วเนี่ยอาจจะมีมาจะมีเทศกาลข้าวใหม่ปลามันข้าวใหม่นั่นคือข้าวสังหยดใหม่ ปลามันก็จะเป็นปลาที่เป็นปลาจากจากทะเลน้อยนะครับปลาหัวโม่งปลา ลูกเบ้นะเทศกาลข้าวใหม่ปลามันอันนี้กำลังวางวาง step กันอยู่ นะครับเรื่องของการเทศกาลของหวานพัทลุงเทศกาลผลไม้ก็จะพยายามใช้เป็นปฏิทิน ปฏิทินการท่องเที่ยวแล้วก็ใช้กิจกรรมที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณมาเนี่ยเป็นกิจกรรมในการรองรับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเราจัดแล้วเนี่ยอยากจะพูอยากให้มีการบูรณาการเกิดขึ้นระหว่างผู้ประกอบการในพื้นที่พัทลุงก็มาคุยกันว่า บิดขับมีอะไรบ้างนะครับพาณิชย์มีอะไรบ้างหอการค้ามีกิจกรรมอะไรบ้างเราจะมาแมทด้วยกัน แล้วมันทำเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวพัทลุงเป็นเทศกาลเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนไปนะครับวันนี้ก็วางเป็น step มาแล้วในปีนี้เรามีกิจกรรมอย่างนี้แน่นอนครับผมครับครับ
ครับช่วงท้ายครับก็ให้หัวหน้าเชิญชวนมาเที่ยวพัทลุงนะครับแล้วก็สร้างบรรยากาศดีๆในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ
ครับ ครับผม พูดถึงพัทลุงแล้วเรามี เอ่อเขาเรียกว่ามรดกโลกหลายเรื่องนะครับมรดกโลกอันแรกเลยเนี่ย พัทลุงเราเป็นแรมซาไซต์อันดับแรกของประเทศไทยก็คือทะเลน้อย นะครับอันนี้ก็คือ อันหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยก็ล่าสุดที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็คือในเรื่องของระบบการเลี้ยงควายปักพื้นที่ทะเลน้อยเป็นมรดกโลกด้านการเกษตร เป็นแห่งแรกของประเทศไทยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สามารถดึงดูดได้ที่ทุกคนต้องมาและต้องมาสัมผัสที่พัทลุงในขณะเดียวกันพอท่านมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีสินค้าที่เป็น จี ไอ ของพัทลุงไม่ว่าจะเป็นข้าวสังหยดเมืองพัทลุง นะครับเรามีปลาดุกล้า ทะเลน้อยก็เป็นสินค้า จี ไอ ของพัทลุงและในขณะเดียวกันเรายังมีอีกอันหนึ่ง ที่เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติก็คือโนราหรือมโนรา นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพัทลุงเนี่ยมันมีของดีที่เป็นของติดอันดับโลกนี้เยอะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่ที่เดียวผมเชื่อว่าเราได้สัมผัสทั้งวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เป็นมรดกโลกเราได้สินค้าที่เป็น จี ไอ หนึ่งเดียวในประเทศไทยเราได้มาสัมผัสกับมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติที่อยู่ที่พัทลุง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้ามีเวลาอย่าลืมมาสัมผัสพัทลุงนะครับมาเที่ยวที่พัทลุงมาสัมผัสวิถีชีวิตที่พัทลุงแล้วก็ซื้อสินค้าที่เป็นสินค้าอัตลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงกลับไปด้วยนะครับก็จะเป็นความภาคภูมิใจของชาวพัทลุงที่ได้โอกาสต้อนรับท่านครับครับผม
ครับถือว่าเป็นความโดดเด่นนะครับลำดับต้นๆของประเทศเลยสำหรับการท่องเที่ยวพัทลุงนะครับท่องเที่ยวเมืองรองแต่ว่าเป็นเมืองผ่านแต่ว่าหลายคนก็ต้องแวะนะครับ
ครับ ต้องแวะครับ
ผ่านไม่ได้ต้องมาสัมผัสวิถีชีวิตมาอุดหนุน
ครับผม ใช่ครับ
มากระตุ้นเศรษฐกิจของเราใน
ครับ
การท่องเที่ยวกันอย่างยั่งยืนหลังจากที่โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าเสรีครับหัวหน้าเสรีจิตเวชพัฒนาการจังหวัดพัทลุงครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการสดๆในห้องส่งขอบคุณครับหัวหน้าครับ
ครับผมครับยินดีครับสวัสดีครับครับผม
ครับก็ขอบคุณนะครับวันนี้เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับความสำเร็จในการท่องเที่ยวในการดูแลป้องกันโควิด สิบเก้า ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอยู่กับทุกท่านแหละครับทุกท่านก็จะมีส่วน ที่เกี่ยวข้องในการที่จะขับเคลื่อนพัทลุงไปด้วยกันนะครับสู่ความยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ